ทุกคนสวัสดีครับบ้านพักติดดินถึงแล้วจ้ะนั่งรถไฟมานะฮะแล้วก็มาลงที่หนองปลิงเลยสถานีรถไฟนครสวรรค์แล้วต่อสองแถวสีเขียวเขียวนะฮะมาลงตรงหน้าโรงเรียนสตรีนครสวรรค์เดินมา200 เมตรใกล้ๆกับตะวันแดงใช่ไหมนี่ค่ะเขาเรียกบ้านพักติดดินเข้าไปในซอยนี้เลยทุกคนไปว้ายบรรยากาศดีมากเดี๋ยวจะขอแบบ ดื่มด่ำกับความสุขที่ห้องของบ้านติดดินอ๋อมีตรงนี้ด้วยทุกคน อ๋อมีปลาคาร์ฟด้วยไป สาธุนะฮะไหว้เจ้าที่ก่อนทุกคนจ้า ขอบคุณครับไปเช็คอินด้านบ้านติดดินด้านในกัน เป็นครั้งแรกนะครับที่เรามานอนที่บ้านติดดินกันนะทุกคน บรรยากาศดีมากวันนี้ขอนอนสบายๆวันแรกเช็คอินเดี๋ยวจะไลฟ์สดให้โลกรู้ว่าบ้านติดดินเราเจอแล้วจะไลฟ์สดนะฮะทุกคน แล้วก็รู้สึกจะเหมือนกับเมารถนะฮะทุกคนออกไปไหนไม่ได้แล้ววันนี้คงจะนอนพักเอาแรงว้ายมะม่วงทุกคน มะม่วงอะไรอะทำไมดกจังเลย ว้ายทุกคนดูสิ ดกมาก ดกเลิศนะฮะ ว้ายไม่ใช่มะม่วงเบาแน่นอน นะครับ
เลี้ยวขวาไปยังซาวันวยี่ 31
จ้า กูไม่ได้ถามมึงค่ะกูปิดไปแล้วทำไมมึงโผล่มากูเจอแล้ว นี่ค่ะเป็นบ้านหลังๆเช็คอินตรงไหนจ๊ะ เดี๋ยวปิดก่อนปิดยังไงอะ ไม่ได้ถามแล้วยังโผล่มาอีกนะครับถึงบ้านติดดินแล้วจ้านี่จ้ะ บรรยากาศดีมากเลยทุกคน ไปเช็คอินกัน เช็คอินตรงไหนดี เหมือนเป็นบ้านจริงๆนะทุกคนเหมือนบ้านส่วนตัวเนาะ มีความรู้สึกมีความเป็นส่วนตัวจริงๆเลิศมาก นี่ต้นเพกาใช่ไหมเนี่ย ธรรมชาติสุดๆอยู่ในเมืองแท้ๆนะเนี่ย สวยงามมากบรรยากาศดีเลิศนะ ถึงแล้วครับทุกคนเป็นบ้านเป็นหลังๆทุกคน มีจ้าด้านหน้าจะมีโต๊ะนั่งด้วยนะจ๊ะ ห้องน่ารักมากเลยทุกคนจ้า ตู้เย็นใหญ่เบ้อเริ่มเลยนะครับห้องน้ำ Wi-Fi พร้อมเลยทุกคนโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ ขอพักร่างก่อนนะฮะน่ารักมากบริการดีมากทุกคน เตียงนอนสบายมากเลยทุกคนครับมีกาต้มน้ำกาแฟทีวีดูสิทุกคนจ้าเลิศมากบ้านติดดินจ้ะ